ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีก แล้วครับท่าน ก็เป็นแนวทาง สิบหก พฤศจิกายนโปรดใช้ วิจารณญาณใน การรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นบนแนวทางเด่นบนนะท่านนะ แบบสองตัว อดีตผ่านนะท่าน อดีต สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันศูนย์ สอง ศูนย์และก็สองนะ แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางเนาะอดีตที่แล้วก็ผ่านหลักร้อย ผ่านหลักร้อยผ่านหลักหน่วยนะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์และก็สองนะศูนย์กับสอง แบ่งปัน สองตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณจริงๆเลย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม ท่านผู้ชม ยายแมลงป่องแนวทางรอสนอ แบบหกตัวนะท่าน แบบหกตัวนะ ท่านก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกนะ หนึ่งศูนย์เก้า แปด เจ็ดหกครับท่าน ก็ขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันนะยายแมลงป่องเนาะเจ้า เจ้าของแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัวบน กันล่าง ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ ที่แล้วนะ สรุปแล้ว ผ่านสามสอง หกสองก็ผ่านห้าเก้าก็ผ่านนะ ชุดนี้ก็เป็นอดีตนะอดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันให้พิจารณา อีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่สี่นะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ห้านะและก็ สี่ห้า จับคู่สี่สี่ สี่ห้า ห้าสี่ห้าห้านะ แบ่งปันรวมสี่ชุด แบ่งปันรวมสี่ชุดเป็นแนวทางเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยนะแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่าน ท่านนี้แบ่งปันตาราง จับคู่สองตัว ท่านผู้ชมนะ ตารางจับคู่สองตัวอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านเก้าสี่สามเจ็ดห้าเก้าศูนย์ศูนย์สามสอง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน เก้าแปด หกเจ็ดนะเก้าแปดหกเจ็ด ท่านผู้ชม แบ่งปันเก้า แบ่งปันแปดแล้วก็แบ่งปันหกแบ่งปันเจ็ดนะเก้าแปดหกเจ็ด ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นสองตัวบนท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา หกกับเจ็ดนะท่านหกและก็เจ็ดนะ ก็แนวทางอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกกับเจ็ดเนาะ แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปัน หลักร้อย หลักร้อยนะ หลักร้อย ชูนสองสูตรนะท่าน ก็แบ่งปัน เก้าห้ากับห้า สรุปแล้วชูนห้านะ เก้าห้ากับห้าชูนห้าตัวเดียวเนาะ แนวทางหลักร้อยท่านผู้ชม อดีตผ่านนะท่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งสองตัวร้อยสิบหน่วย วิ่งสองตัวร้อยสิบหน่วยแบ่งปันสองเจ็ดนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันสองกับเจ็ดนะวิ่ง วิ่งรอสอนอท่านผู้ชม วิ่งร้อยสิบหน่วย ก็เป็นแนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสองตัวนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะปป สิบหน่วยสองสูตรนะท่าน สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง แนวทางเด่นสิบหน่วย บนนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน สามสี่ห้าโทษทีสามสี่หกเจ็ด และก็แปดเก้าศูนย์สองไม่ชูนนะท่าน ไม่ชูน ก็จับคู่นะจับคู่เอาเองนะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับล่าง แนวทางดับล่างนะเบ่งปัน ดับสี่ตัวเดียวท่านนะ ท่านนี้ก็เบ่งปันให้พิจารณาดับสี่ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ ที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้เกษตรนาย่าแบ่งปัน อีกหนึ่งแนวทางนะ แบ่งปันคู่ห้าสาม นะ ห้าสาม ห้าหก ห้าหนึ่ง หกสาม สามหนึ่ง หกหนึ่งนะท่าน แบ่งปันนะเกษตรนาย่า เจ้าของแนวทาง เจ้าของแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันเลยท่านผู้ชมนะใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน คู่สองสอง สองศูนย์ตัวที่สองสองศูนย์ศูนย์นะ ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า สองเก้า สองหก สองห้า ห้าเก้าศูนย์ ศูนย์สองหกนะท่าน ท่านก็แบ่งปันรวม สิบชุดนะท่านสิบชุดนะ แบ่งปันสิบชุดให้พิจารณา ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปัน คู่คู่เด่นสองตัว ก็เด่นวันเสาร์สี่เจ็ดห้าหก นะแล้วก็จับคู่สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าสี่หกห้าหก เก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะท่าน และก็ สี่แปดสี่เจ็ด สามเก้าสามแปดสามเจ็ด สองเก้าสองแปดสองเจ็ด สี่สามสี่สองสามสอง เก้าเจ็ดเก้าแปดแปดเจ็ดนะ ท่านก็แบ่งปันหลายชุดเน้นชุดวงกลมสีแดงนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เรา ต่อไปครับผมนะอีกหนึ่งแนวทาง สองตัวท้ายนะท่าน แบ่งปันสี่หกนะท่านสี่กับหกนะ อีกหนึ่งแนวทางนะท่าน สี่กับหกนะแบ่งปันสองตัว แนวทางวิ่งสองตัวท้ายครับผมก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม